นี่เราอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับ มาติดตั้งชุดจอ 15 นิ้วนะครับ หมุนไฟฟ้าใน MU-X นะครับผม แล้วก็กล้องรอบคันด้วยครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งกล้องเรียบร้อยครับ เหลือใส่จอครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกรอบ 15 นิ้วหมุนไฟฟ้านะครับ ติดตั้งลงใน MU-X 2023 ครับ หรือว่า D-Max 2020 21 22 ครับ คือตัวเดียวกันนะครับ ติดตั้งในบล็อก 9 นิ้วตรงรุ่นนะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อ แล้วก็ไม่ต้องแปลงนะครับผม ก็สำหรับคนที่ชอบเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ อันนี้ลูกค้าชอบแล้วก็ให้เรามาติดตั้งถึงราชบุรีนะครับ ชุดนี้นะครับผม นี่ครับพร้อมกล้องรอบคันระบบ 3D นะครับ โมเดลตรงรุ่นเลยนะครับ เล่น 2 หน้าจอได้ครับ หมุนไฟฟ้าเล่นได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เล่น 2 หน้าจอครับ แล้วก็เล่นได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับผม ระบบเสียง DSP ครับ ภาพก็ชัดมากครับ นี่นะครับเล่น 2 หน้าจอแบบแนวตั้งนะครับ ก็จะหมุนมาเล่นแบบแนวตั้งนะครับผม นี่ครับ 15 นิ้ว.6 หมุนไฟฟ้า AS นะครับผม